เอ็นดูลูกสาวนั่งนะคะ เอ็นดูลูกสาวนั่งขึ้นมาห้องนอนแม่ ก็มานั่งท่านี้แต่งตัวอีกแล้วค่ะ ก็เลยต้องถ่ายให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นเนาะกับความน่าเอ็นดูของนาง ดูลีลาแต่งตัวสักก่อนขาข้างหนึ่งยกนะคะ ข้างหนึ่งยกขา พยายามที่จะแต่งตัวค่ะ ทนอีกหน่อยนะลูกเดี๋ยววันที่1สตูลก็ถอดตัดไหมแล้วนะ เดี๋ยววันที่1สตูลก็ตัดไหมแล้วนะคะสตูลก็ไม่ต้องใส่เสื้อแล้วค่ะวันที่1แต่ตอนนี้สตูลทนก่อนนะลูกนะทนอีกนิดนึง ทนอีก2 วันนะลูก เอ็นดูนะคะชอบนั่งกระปุกลุกเขา แม่กิ่งให้ดูมุมขำๆของสตูลนะคะ เมื่อกี้เขาอ้อนแม่กิ่งพันไปพันมา แม่กิ่งหันมาอีกทีมุด <laughs> ผ้าห่มแม่ มุดผ้าห่มนวดผ้าค่ะ มุดผ้าห่มนวดผ้ากลางคืนแม่กิ่งก็จะเอาสตูลมาอยู่ด้วยนะคะเพราะว่า อากาศร้อนมากๆเลยค่ะร้อนมากจริงๆถึงแม้แม่กิ่งจะเปิดพัดลมแล้ว แต่ว่ามันก็ยังร้อนอบอ้าวมากค่ะ ก็เลยเอานางมาอยู่กับแม่กิ่งนู่นเนาะอยู่ให้แบบจนกว่าจะตี 1ตี 2นู่นนะคะ แล้วค่อยเอานางออกไป อ้อนแม่ <laughs> อ้อนแม่เนี่ยขำขันกับนางเนี่ยค่ะทุกวัน เนี่ยอ้อนพัน จะแทะนิ้วมือแม่ให้ได้เผยอีกทีไปมุดใต้ผ้านวดผ้าเฉยเลยลูกสาว ใช่ไหมลูก ส่วนบุญมีของเรานะคะ บุญมีก็ยังไม่นอนเหมือนกันครับ บุญมียังไม่นอนเหมือนกันครับก็ต้องรอรายงานพ่อตัวกับพ่อพ่อแม่ FC ก่อนครับ สตูลอ้อนแม่อยู่ครับบุญมีก็เลยไม่นอนครับ เดี๋ยวสตูลจะชิงอ้อนแม่มากกว่าบุญมีครับใช่ไหม ยังตาแป๋วอยู่นะคะมองน้องมองไปมองมามองไปมองมา ใช่ไหมคนเก่ง ฮะ นอนเรียบร้อยเลยนะวันนี้นอนเรียบร้อยเลยนะ ให้เขานอนเล่นก่อนนะคะ ยังไม่ง่วงหรอลูกฮะ อุ้ย มี FC บางท่านบอกว่าอยากให้แม่กิ่ง อุ้มบุญมีจังเลยอุ้มกันทุกวันครับใช่ไหมลูก แม่อุ้มผมทุกวันครับ เพียงแต่ว่าเวลาแม่อุ้มผมแม่ถ่ายคลิปไม่ได้ครับ เราอุ้มกันให้ความรักความอบอุ่นกันทุกวันนะคะ ชอบเป็นอะไรที่ชอบมากคางก็ไม่เท่าไหร่นะคะ คางเขาจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตรงเนี้ย ถ้าแม่กิ่งทำตรงนี้ให้เนี่ยเขาจะชอบค่ะ นวดให้ก่อนนอนนะลูกนะ นวดให้ก่อนนอนครับ ยกแขนก่อนนอนไหม ฮะ เอาไหมยกแขนก่อนนอนหน่อยไหม ยกแขนก่อนนอนไหมลูก เอาไง ฮะ มีเสียงหน่อยๆมีเสียงหน่อยๆครับยกแขนแค่เนี้ย ยกแขนแค่เนี้ยทำเป็นมีเสียง ต้องออกกำลังกายก่อนนอนนะลูกตื่นเช้ามาก็ต้องออกก่อนนอนก็ต้องออกนะครับคุณมีรู้ไหมครับ บุญมีจะได้แข็งแรงไงครับ เนี่ยเวลาแม่ออกกำลังกายขาหน้าให้จะมีเสียงนะคะ ขาหลังไม่มีเสียงนะคะเพราะขาหลังเขาอ่อนแล้วเนาะ แต่ขาหน้าเนี่ยเขายังตั้งโดแบบนี้ค่ะ ยังแบบไม่ค่อยจะงอ งอสิลูกงอจริงๆมันก็งอได้นะคะแต่เขาไม่ค่อยจะงอเขาก็จะชอบทำมือแบบว่าตรงๆแบบนี้เนาะ บ่นอะไร บ่นอะไร ฮะ คนเก่งของแม่ได้ยินเสียงสตูล เสียงสตูลร้องไหมลูกฮะ ได้ยินเสียงน้องอ้อนแม่ไหมสตูลก็เรียกแม่แล้วน่ะ หืม สตูลก็เรียกแม่เหมือนกัน อยู่นั่นแหละลูกอยู่นั่นแหละ สตูลนวดผ้าไปนะลูกนะ เอาไง ออกไหมลูกออกไหม2 3 4 5 6 7 8 9 10 ออกเบาๆแค่นี้เอง ฮะ ไม่ได้พาออกรุนแรงอะไรซะหน่อย บางทีก็เอานอนหงายนะคะแล้วก็เอามือลักษณะเป็นแบบว่า กลางเข้ากลางออกเงี้ยค่ะแต่ก็ทำเบาๆนะคะ ทำนะลูกนะเผื่อมีความหวังนะลูกนะเผื่อสักวันหนึ่งบุญมีเดินได้ไงลูก กล้ามเนื้อร่างกายแข็งแรงบุญมีก็จะได้เดินได้เหมือนน้องๆไงลูก บุญมีไม่อยากเดินได้เหมือนน้องๆอ่ะลูกอยากไหม อยากไหมครับ อยากเดินได้ไหมครับ บุญมีต้องสู้นะลูกนะ บุญมีต้องสู้นะครับจะได้เดินได้นะครับ ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นแม่จับมือเฉยๆ แม่จับมือนวดอุ้งมือให้เฉยๆลูก แม่นวดอุ้งมือให้หนูเฉยๆนะคนเก่งของแม่นะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะคลิปขำๆก่อนนอนกับบุญมีแล้วก็สตูลค่ะเอ๊ะ ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งอะลูก ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งครับอ่ะปิ๊งปิ๊งอีกทีหนึ่ง อ่ะปิ๊งปิ๊งอีกทีหนึ่งเร็วเร็ว เร็วเร็ว ปิ๊งปิ๊งอีกทีหนึ่งปิ๊งปิ๊งส่งสายตากับพ่อพ่อแม่ก่อนนอนละลูก นะคนเก่งนะ นอนแกล้งกันกับลูกสาวนะคะ เหมือนกับแกล้งกันกับลูกสาวมันเคี้ยวนาง มันเคี้ยวนางมันเคี้ยวมันเคี้ยวอ่ะน้องได้อันแกล้งกันพ่อพ่อแม่อย่าอิจฉาแม่กิ่งนะคะอย่าอิจฉาที่แม่กิ่งได้นอนแกล้งกันกับคาสตูน นอนแกล้งกันนอนเล่นกันค่ะสองคน แต่บุญมีนอนดูค่ะบุญดีนอนดูแม่กิ่งแกล้งสตูลเนี่ยค่ะ ไหนลูกเอ๊ะ โอ้ จะกัดแต่มือแม่อย่างเดียวอุ้ยมันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวลูกสาวนี่มันเคี้ยว เอามันเคี้ยวเหลือเกิน ดูนะคะ <laughs> ดูลีลานาง เหลือเกินจริงๆไหนนวดผ้าเสร็จก็มาแกล้งกันต่อใช่ไหมลูก เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคืน ทุกคืนเราก็จะแกล้งกันนอนลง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  นอนลงกับแม่นอนลงนะลูกนะ คนสวยนอนลง แกล้งกันให้พ่อพ่อแม่อิจฉาใช่ไหมลูก แกล้งกันให้พ่อพ่อแม่อิจฉาที่แม่ได้นอนกอดสตูลอย่านอนลงดีๆลูกสาวแม่นอนลงดีๆลูกนอนลงดีๆนอนลงดีๆเร็วๆเร็วไม่ต้อง กินแต่มือแม่หรอกนางพยายามที่จะพันกินมือแม่นะคะ